ทุกคนคงใฝ่ฝันอยากมีบ้านแสนสุข มีสวนหน้าบ้านมีกระถางดอกไม้ที่แขวนปลูก หนูคิดว่าหนูโชคดีที่อาศัยอยู่ในกลางเมืองใหญ่แต่แอบได้ยินพ่อแม่พูดถึงเรื่องต้องหาที่อยู่ใหม่ หนูถามแม่ว่าตรงนี้ทำไมไม่ใช่ที่บ้านเรา แม่บอกอยู่ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้มันคือที่บ้านเขา คุณครูก็บอกบ้านหนูมันคือที่ดินซับซ้อนผู้ใหญ่ใจร้ายบางคนไม่ต้องการให้มีบ้านใครมาทับซ้อน ชุมชนเล็กๆที่ถนนหน้าบ้านหนูมีรถไฟผ่านแต่หนูไม่เคยมีเพื่อนมาเล่นไม่ค่อยอยากมีใครผ่าน อะไรหรือคะคุณครูที่ใช้วัดค่าของความเป็นคนในเมื่อเลือดไทยของหนูมันเข้มกว่าหมึกที่พิมพ์ลงบัตรประชาชนหรือบ้านของหนูไม่มีโฉนดที่ดินเลยไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงแต่ทำไมหนูเห็นพ่อแม่ยกมือตอนที่มีคนมาหาเสียง บ้านหนูได้ข้าวหนึ่งถังบ้านหลังนั้นได้เท่าเกวียนแบบนี้ใช่ไหมคะคุณครูที่เขาเรียกกันว่าความไม่เท่าเทียม
ร้องจะตะโกนปล่อยออกไปเพื่อมีใครรับฟัง ในเรื่องราวเลวร้ายเกินกว่าใจทนไหว แม้ ในวันนี้ อาจจะยังไม่มีเช่นอย่างใครเขา เพียงต้องจำว่าทำดีไว้คงมีสักวันที่เสียงของเรามีใครได้ยิน
เลิกเรียน4 โมงเย็นต้องกลับบ้านจากโรงเรียนที่สวยใสชีวิตต้องกลายเป็นกลับด้านมีบ้านที่ซ้อมซ้อมแม่พ่อหาเช้าและกินคำระหว่างทางที่เดินเท้าบนคอนกรีตให้เหยียบย่ำซ้ำยังถูกมองว่าเราเป็นคนแตกต่างเพื่อนๆเขานินทาที่ดูไม่น้อยกว่า8อย่างเพราะเพียงแค่ว่าเรามีบ้านที่ตั้งอยู่ในสลัมที่สังคมเป็นคนประนามแต่พวกเรากลับถูกกระทำ แต่ใครจะเห็นว่าบ้านเราก็มีดีพื้นที่ชุมชนเล็กๆที่ไม่ได้ขอใครอยู่ฟรียังคงมีอาชีพใช้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องที่อิ่มทั้งพ่ออิ่มทั้งแม่อิ่มทั้งพี่อิ่มทั้งน้อง แต่ยามลำบากไม่รู้จะหันหาใครความฝันเล็กๆของหนูคืออยากจบมหาลัยเพื่อกลับมาพัฒนาช่วยเหลือและแบ่งเบาเพราะหากว่าเราไม่ช่วยกันเองแล้วใครล่ะจะช่วยเรา
ร้องจะตะโกนปล่อยออกไปเพื่อมีใครรับฟัง ในเรื่องราวเลวร้ายเกินกว่าใจทนไหว แม้ ในวันนี้ อาจจะยังไม่มีเช่นอย่างใครเขา เพียงต้องจำว่าทำดีไว้คงมีสักวันที่เสียงของเรามีใครได้
เพราะคำว่าคนคุณค่าไม่มีสังคมที่มีก็เลยไม่ฟัง
ยิ น
เพราะจนเลยมองไม่ดีเพราะเงินไม่มีเสียงเลยไม่ดังเพราะเราไม่มีสตังค์ทำไมมันช่างเลวร้ายสังคมที่อยู่ในฝันนั้นมันมีจริงไหมเพราะคำว่าคนคุณค่าไม่มีสังคมที่มีก็เลยไม่ฟังเพราะจนเลยมองไม่ดีเพราะเงินไม่มีเสียงเลยไม่ดังเพราะเราไม่มีสตังค์ทำไมมันช่างเลวร้ายและเสียงในความฝันที่ฉันทำได้เพียงแค่
ร้องจะตะโกนไปออกไปเพื่อมีใครรับฟังในเรื่องราวเลวร้ายเกินกว่าใจทนไหว แม้ ในวันนี้อาจจะยังไม่มีเช่นอย่างใครเขา เพียงต้องจำว่าทำดีไว้คงมีสักวันที่เสียงของเรามีใครได้ ร้องจะตะโกนไปออกไปเพื่อมีใครรับฟังในเรื่องราวเลวร้ายเกินกว่าใจทนไหว แม้ ในวันนี้อาจจะยังไม่มีเช่นอย่างใครเขา เพียงต้องจำว่าทำดีไว้คงมีสักวันที่เสียงของเรามีใครได้ ยิน